มาออกแล้ว ขณะนี้เทพพันสอนเป็นตัวนำ บิงโกที่สอง ที่ป้ายสี่ เทพพันสอนยังคงเป็นตัวนำ บิงโกที่สอง บาสุก้าที่สาม ที่ป้ายสาม เทพพันสอนยังคงเป็นตัวนำ บิงโกที่สอง โชคมั่งมีที่สาม ที่โค้งป้าย10ออกทางตรง เทพพันสอนยังคงเป็นตัวนำบิงโกที่สองโชคมั่งมีที่สาม ที่ป้ายเก้า เทพพันสอนยังคงเป็นตัวนำ บิงโกที่สอง
ขณะนี้บิงโกผ่านขึ้นมาเป็นตัว
ขณะนี้บิงโกผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำเทพพันสอนที่สองบาสุก้าที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่7บิงโกหมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 8.73 วินาที เทพพันสอนหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 9.42 วินาที บาสุก้าหมายเลข5ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 10.30 วินาที